ได้มากมายนางรำสวยๆงามๆอยู่ข้างเวทีแล้วนะครับเรามาให้กำลังใจ กันนะครับอ่าก็เรียนเชิญก็เรียนเชิญพี่น้อง แม่ค้าแม่ค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาที่หน้า พวกเรานะครับพี่พี่น้องๆเดินผ่านไปนี่คือครั้งแรกจริงๆนะครับยุคลาประกาศได้กันมาพ่อไปบอกให้พี่น้อง
ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ นายสุพจน์นวลความเป็นมาวัตถุประสงค์ของการได้มีกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งตลาด หนึ่งเกษตร ตลาดเกษตรนี้ขึ้นนะคะของ
ท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรระโนด ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลระโนด คณะทำงาน และผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ กับผม สุพจน์นวลทองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลระโนด ขอต้อนรับท่านประธานและผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ที่ได้จัดโครงการตลาดน้ำอบจ.สงขลาในอำเภอระโนด เพื่อกระตุ้น สร้างการรับรู้ และส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาเครือข่ายด้านการเกษตร ร่วมสนับสนุนฟื้นฟูแก้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ภาคการเกษตรของท้องถิ่น อำเภอและจังหวัดสงขลา ให้เกิดการขยายผลอย่างต่อเนื่องในระยะเวลาถัดไป
หัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรอำเภอระโนดนะครับวันนี้ พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านนะครับวันนี้ผมพร้อมด้วยทางที่ปรึกษา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านเลขา นายก อบจท่านสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ ก็ต้อง กล่าวขอบคุณอันหนึ่งต้องขอบคุณทางเทศบาล เมืองเทศบาลตำบลระโนดเป็นอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้นะครับได้ จัดการส่งเสริมภาคการเกษตรของจังหวัดสงขลานะครับซึ่ง งานในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับจากการ ที่ท่าน สมาชิกสภาเกษตรจังหวัดสงขลาท่านประธานท่านรองประธานถาวรแซ่อิ้วนะครับได้เข้าไป หารือนะครับกับผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับก็เลยปิ๊งไอเดียว่า จังหวัดสงขลาของเราเนี่ยก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีภาคเกษตรนะครับเยอะมากมีมูลค่าทางการเกษตรปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาทนะครับและประกอบกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ จัดตั้งกองส่งเสริมการเกษตรขึ้นมานะครับแล้วก็ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายของสภาเกษตรจังหวัดสงขลาร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ซึ่งปัญหาของพี่น้องเกษตรกร ปัญหาหลักอันหนึ่งก็คือ ผลิตแล้วไม่ค่อยมี พื้นที่ขายไม่ค่อยมีตลาด นะครับซึ่ง โจทย์อันนี้นะครับผม เมื่อสมัยที่มาเป็น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเมื่อปี หกสี่ พื้นที่ที่มีปัญหาผลผลิตการเกษตรตรงนั้นก็คือระโนดนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกเขียวนะครับฟักเขียวฟักทองนะครับตอนนั้นส่วนจังหวัด ไม่มีจังหวัดไหนที่ มีกอง
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านนายกนะคะที่ให้เทศบาลระโนดอำเภอระโนดของเรานะคะเป็นอีกหนึ่งอำเภอนำร่องในเรื่องของหนึ่งอำเภอหนึ่งตลาดเกษตรนะคะเราจะไม่มีพ่อค้าคนกลางนะคะเราจะนำมาจากต้นน้ำมาสู่ผู้บริโภคโดยตรงเลยนะคะจะไม่มีพ่อค้าคนกลางให้เราได้มาเสียความรู้สึกกันแล้วนะคะวันนี้ชาวเกษตรกรนะคะและก็เข้าใจแม่ค้าว่าอย่างน้อยๆแม่ค้าสำคัญ
กองส่งเสริมการเกษตรของอบจ.สงขลานะครับร่วมกับสภาเกษตรกร จังหวัดสงขลาและก็หัวหน้าส่วนราชการของกระทรวงเกษตรนะครับ ได้ ร่วมกันนะครับจัดให้มีตลาดนัดสินค้าเกษตรขึ้นโดยเรามีเป้าหมายจะจัดให้ครบทั้งสิบหกอำเภอแต่ในวันนี้เรามาเริ่มที่อำเภอระโนดเป็นแห่งแรกเนื่องจากอำเภอระโนดก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่พี่น้องประชาชนมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอาชีพทางการเกษตรนะครับไม่ว่า